สวัสดีค่ะ อาจารย์จิตนะคะ วันนี้อาจารย์จิตจะพามามูนะคะ มาขอพรพระเจ้าตากสินนะคะ ที่วัดอินทารามนะคะ พระเจ้าตากสินตอนชนะศึกนะคะ ใครนะคะที่อยากจะขอโชคขอลาภนะคะ ให้ไหว้นะคะด้วยหมากพลูนะคะเหล้าขาวนะคะ ไก่ต้มหรือไข่ต้มนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ ดาวเรืองนะคะเก้าพวงแล้วก็หญ้านะคะ ถวายคุณม้านิลดำนะคะ จะทำให้การงานเราสำเร็จราบรื่นนะคะ ใครที่ติดขัดซื้อหวยไม่เคยถูกนะคะ และก็ต้องมาขอพรพระเจ้าตากสินที่วัดอินทารามนะคะ จะทำให้เราสำเร็จราบรื่นที่ติดขัดต่างๆ ก็จะชนะทุกอย่างเลยนะคะ ใครกำลังติดขัดเรื่องเงินเรื่องทองหนี้สินอย่าลืมมาขอพระเจ้าตากสินนะคะ ที่วัดอินทารามนะคะ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ ตอนนี้ท่านนั่งบัลลังก์คือชนะรบชนะศึกแล้วนะคะ ก็แบบสบายใครที่กำลังทุกข์ก็มาขอพรท่านจะได้สำเร็จผลนะคะ นี่นะคะ จะพามาดูนะคะ แล้วก็นี่นะคะ บรรยากาศนะคะตามรอบวัดนะคะ และคาถาของท่านนะคะ ถ้าใครอยากจะขอโชคขอลาภนะคะ ให้สวดนะคะนะโมสามจบขอโชคนะคะนาชาลิติ มหาราโพราโพ มหาโชค มหาราภนะคะ และอธิษฐานตามปรารถนา ให้สวด3จบหรือ9จบก็ได้นะคะ จะได้สำเร็จผลค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนร่ำรวยนะคะ สวัสดีค่ะ